มาสวัสดีทุกคนนะครับ ได้ฤกษ์นะวันนี้ หลังจากที่ซุ่มเตรียมผอบ ที่อยากได้นะ กว่าจะได้นี่ หลายสิบตัว มาเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟัง ผอบอะเกี่ยวกับผอบเนาะ มันคือคู่หู ตัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือเลเวลเจ็ดสิบ อันนี้คือ skill ที่เราได้ เดี๋ยวเราจะบอกว่า รายละเอียดอื่นๆมีอะไรบ้างนะ จะเปิดอันนี้ให้ดูก่อนว่าผอบเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่แบบกี่ตัว เห็นไหม มีที่เป็นกบที่เป็นวุ้น ที่เป็นอสูรแดงเป็นแพะมีพิกมา แล้วก็ จะมีผอบซิงซิงเนาะ ผอบเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สาย จะมีสายสมดุลเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้คือสายสมดุลเห็นไหม สายความเร็วก็กบนี่แหละสายความเร็ว แล้วก็ สายกำลังนี่คือสายกำลังแล้วก็ นี่สายปัญญา แต่ละสายเนี่ย มันจะมีความต่างกันที่ skill นะ skill ของแต่ละสายจะไม่เหมือนกัน จะไม่ลงรายละเอียด ลึกๆของแต่ละสายเนาะเพราะว่าแต่ละสายมันมี skill เยอะมากเลย เดี๋ยวจะส่งลิงก์มาให้แทนว่า แต่ละสายมีความสามารถอะไรที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ส่วนแต่ละสายมีตัวอะไรบ้างอันนี้พอที่จะเล่าให้ฟังได้ สายสมดุลมาเห็นแล้วนะว่ามีวุ้นเนาะ ตัวที่สองก็จะเป็น ไลแคน อ๋อ จะบอกอีกด้วยว่า ผอบแต่ละตัวมันจะสามารถ drop ได้หรือซื้อได้เนาะ ซื้อที่เป็นเงินโซนั่นแหละคือเติมเงินนั่นแหละ วุ้นเนี่ย อันเนี้ยวุ้นเนี่ย drop ส่วนไลแคนจะเห็นว่ามันไม่มี drop เนาะไลแคนต้องทำจาก quest ส่วนสายสมดุลตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือ quest วิญญาณแค้น จริงๆวิญญาณแค้นเนี่ยมันเป็น quest ที่แบบยาวมากเลยนะ แล้วก็ มีคิดไว้เหมือนกันว่าจะทำ quest นี้ออกมาให้ดูกันว่า quest มันเริ่มต้นยังไง แล้วมันจบอะไร แล้วมันได้อะไรกลับมา แต่ที่แน่คือมีผอบอันนี้ด้วย ผอบวิญญาณแค้นนี่แหละ อ่ะ สายสมดุลมีแค่สามตัวนี้นะ ส่วนสายถัดไปที่จะแนะนำคือสายกำลัง เห็นละมีสองตัวคือ กระรอกชิปเปอร์เนาะ แล้วก็พอพิกมา อ่า สองตัวนี้เป็นสายกำลัง แล้วก็มีอีกสองตัวที่เป็นสายกำลังคือ อัศวินน้ำแข็ง โคตรเท่ ตัวนี้โคตรเท่ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเป็นวุ้น วุ้นอสุรา สีส้มๆ อ่า พิกมา drop ชิปเปอร์ drop ส่วน อัศวินน้ำแข็งกับวุ้นอสุรา น่าจะโซนะ น่าจะต้องเติม หรือไม่ก็ quest นี่แหละ quest กิจกรรมอะไรประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นสายความเร็ว สายความเร็วมีสี่ตัวเหมือนกัน คือกบเห็นละ กบ drop ตัวที่สองคือลิง อันนี้ยังไม่มีลิงมา ยังไม่เคยได้ลิงมาเนาะ ลิง ลิงก็ drop ตัวที่สามเป็นยากุด้า เผื่อใครยังไม่เคยเห็นยากุด้า มาเปิดอันนี้ให้ดู เปิดให้ดูในนี้ได้หมดเลยนี่นา อ่ะมา มันคือ mini boss นี่ อ่ะ อ่ะ นี่อัศวินน้ำแข็งเนาะ ที่เป็น ตัวที่ต้องเติมหรือตัวที่ต้องทำ quest เนาะ แล้วก็ยากุด้าเมื่อกี้ที่บอกคือตัวนี้ มีแพนด้าอ้วนๆกลมๆ น่ารักน่ารัก อืม อืม ประมาณนี้ อ๋อ ส่วนวิญญาณแค้นจะเป็นตัวนี้ จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าจะมีมงกุฎอยู่ที่หัวด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ส่วนตัวสุดท้ายของ สายความเร็วคือเสือเบงกอลคือตัวนี้ แต่เสือเบงกอลเนี่ยก็คือ quest เหมือนกันนะ ไม่ quest ก็เงื่อนไขตามกิจกรรมอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเสือเบงกอล ไปตัวสุดท้ายคือสายปัญญา สายปัญญาจะมีผีน้อย ผีน้อยนี่ drop ผีน้อยน่ารัก ผีน้อยจะเวลน้อยๆหน่อย ตัวนี้หรือเปล่า อืม เมื่อก่อนมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะเจ้าผีน้อยอะ เมื่อก่อนหน้าตามัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูว่าเมื่อก่อนหน้าตาเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันอัปเกรดมาแล้ว ดูดีขึ้นหน่อยเห็นปะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักน่ารัก อ่ะตัวต่อไปเป็นอสูรน้อย ก็ตัวนี้แหละหน้าเหมือนพอบเลย หน้าเหมือน มอนเตอร์มาเลยแหละ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือสายปัญญา ก็คือ ผู้เฝ้ามองแห่งอีกนัดมันคือ mini boss นั่นเอง นี่ตัวนี้ก็คือหมาไฟ แล้วก็ มีอีกอันนึงคือ ตัวสุดท้ายคือสามสายเจ้าผีน้อย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู หน้าตาเหมือนอันเมื่อกี้เลยหน้าตาเหมือนเจ้าผีน้อยเลย หน้าตาเหมือนอันนี้เลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยนะ โอเค ตัวที่ drop ก็จะมีผีน้อย องครักษ์ผีน้อยกับอสูรน้อยเนาะ ส่วนที่เป็น quest ก็จะมีหมาไฟกับ คู่หูสามสหายเจ้าผีน้อย ประมาณนี้ อันนี้คือครบทุกตัวแล้วนะ สี่สาย มีประมาณ สายละสี่ตัว สาม สี่สิบสอง ประมาณสิบสองตัวเนาะ ใช่หรือเปล่าวะ อันนี้ สายปัญญาสี่ สายกำลังสี่ สายความเร็วสี่ สี่สาม สิบสอง สี่สิบห้า สมดุลอีกสาม เป็นสิบห้า เออ ประมาณสิบห้าตัว ไอเราก็ไม่ค่อยเก่งเลขซะด้วย อ่ะ ทีนี้ อาหารของแต่ละสายก็จะแตกต่างกันไปอีกนะ เห็นไหม อันนี้จะกินปีกแมลง อันนี้ แล้วก็ หนวดแมลง หรือว่าถ้าขี้เกียจหา ก็ไปซื้อซากแมลงอัดกระป๋อง อันนี้คือหาซื้อได้ ส่วนไอ้สองอย่างที่เหลือเนี่ย drop นะ กวาง แล้วก็ผีเสื้อ อ่ะ ประมาณนี้ ตัวอื่นก็ อ่ะ ดูนี้ อันนี้ก็ drop นี่ก็ drop อันนี้ซื้อ สายสมดุล อ่า จะเน้นพวกหญ้าซะส่วนใหญ่ ส่วนสายกำลังก็จะเป็นนี้ กระรอก แล้วก็เมล็ดลิลลี่ แล้วก็มีอันที่เป็นซื้อด้วย ประมาณนี้ อาหารก็จะแตกต่างกัน อืม มีอะไรอีก อ๋อ ที่บอกว่า skill แต่ละอัน ที่เราบอกเนาะ เราใช้อันนี้อยู่ ช่วยให้โชคดี เพิ่มโปเชะ เพิ่มความแรงโปเชะ ช่วยเชียร์ เพิ่มโจมตี เพิ่มโจมตีเวท แล้วก็อันนี้พัฒนาความคล่องตัว อันนี้เพิ่มให้คู่หูเนาะ แต่ละตัวแต่ละ skill จะต่างกัน อันนี้เป็นช่วยเหลือเจ้าของ อันนี้ก็เป็นช่วยเหลือเจ้าของ นอกจาก skill แต่ละสายจะแตกต่างกันแล้ว มันจะมี skill บาง skill ที่มันจะเหมือนกันทุกสายอ่ะ มันจะแยกกัน skill ที่เหมือนกันทุกสายก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด skill นี้ skill ที่ต่างกันแต่ละสายก็จะก็จะมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด skill นี้ อ่ะ มันจะแยกกันประมาณนี้ แล้วก็ skill แต่ละอันจะได้มาต่อเมื่อเลเวลถึง เช่น ช่องแรกเลเวลยี่สิบเอ็ด ช่องที่สองเลเวลสี่สิบเอ็ด ช่องที่สามเลเวลหกสิบเอ็ด ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราอยากได้ผอบที่มีเลเวลสูงๆ เราก็ต้องเอามันไปเวลกับเราด้วย ยิ่งเราตีมอนมันก็ได้ค่าประสบการณ์ เวลมันก็จะขึ้น มันก็จะสุ่ม skill มาให้เราตามช่วงเลเวลนั้นๆของมัน อืม ประมาณนี้ ส่วน skill ที่มีความต้องการมากๆ ก็คืออย่างนี้แหละ โชคเชียร์เนี่ยแหละ จำเป็นที่ต้องมีเลย โชคเชียร์ ส่วนถ้าจะดีกว่านี้ก็จะเป็นโชคเชียร์เพิ่มคีโชคเชียร์เพิ่มโจมตี โชคเชียร์เพิ่มคีอยู่ในสายความเร็วเนาะ โชคเชียร์เพิ่มโจมตีเนี่ยก็จะอยู่ในสายกำลัง โชคเชียร์ขนของจะอยู่ในทุกสาย อ่า เอ่อ หรืออีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่เขาทำ เขาเรียกทำ skill การงานอันเนี้ย skill การงานก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตให้อีกนะ ว่าแต่ละอันทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่เหมือนกัน แต่อยู่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอามาอธิบายให้อีกทีหนึ่งเนาะ อ่า สำหรับเจ้าอะไรขนของสดชื่น อันเนี้ยจะไว้สำหรับคนที่เขาทำการงานเนาะ ส่วนอีกอันนึงที่มันเกี่ยวกับผอบเลยคือตะโก้ หรือร่างจำแลงนั่นเอง นี่อันนี้ให้ดู อันนี้ของเรา เรากดเป็นตะโก้มินิบอสลากะเนาะ มันก็เลยเป็นตัวสีแดงแบบนี้ เป็นไก่ตัวอ้วน ตะโก้ก็มีอีกหลายแบบนี้เห็นไหมอันนี้คือตะโก้ จะเป็นตะโก้ B ถ้าย่อยออกมาก็จะเป็นในนี้ได้ ตะโก้ก็จะมีอีกสามระดับตะโก้ B แล้วก็ตะโก้ A อ่ะนี่ตะโก้ A อันนี้ก็จะสุ่มออกมาว่า ตะโก้ A มีลิสต์อะไรบ้างเราก็จะได้หนึ่งในนี้นะถ้าเรากดมันออกมา ตัวนี้น่ารัก ผีน้อยผีน้อยไซส์ใหญ่ รถบัมก็น่ารัก นี่นี่นี่อัศวินไนท์ ไนท์อิมอืม นี่ตะโก้บี นี่ตะโก้บีมีพวกนี้น่ารักเนี่ย วุ้น แล้วก็วุ้นเมเปิลเนี่ยตัวใหญ่ๆนะ มีนี่ด้วย วุ้นมัมมี่ ส่วนตะโก้เอส จะเป็นตะโก้มินิบอสซะส่วนใหญ่ อันนี้เนาะที่เรากดไว้ก็คือราคาตัวนี้เอง ตัวนี้ก็เฟี้ยวเนี่ย Red Letter ถ้าเรากดตะโก้เอสก็จะสุ่มพวกนี้ออกมาเห็นปะมีพวกบอสนี้ด้วย หลายอัน มาโลมาโลตัวนี้สวย มาโลก็สวยแลบบี้ก็สวยนะเมื่อกี้ วุ้นยมทูตนี่นี่นี่ มีวุ้นเทพด้วยนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตะโก้เนี่ยมันจะสามารถเอาไป อัปเกรดสัตว์ขี่ของเราได้ด้วย อย่างเงี้ยอันนี้เราพัฒนาให้เป็นระดับสี่ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวลองให้ดู อย่างเงี้ยมันก็จะใช้ตะโก้ของตะโก้เกรด A เกรด B เราก็ต้องเอาตะโก้ที่เรามีนั่นแหละไปย่อย มันก็จะได้ผงตะโก้ออกมา ประมาณนี้ อ๋อมีอีกอันนึงนะที่แบบไม่รู้ว่า มันยัง ใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ ลองดูไหม หาข้อมูลแป๊บนึง ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มา เราเปิดพอบเราเปิดพอบไว้แล้วเนาะมันคือป๊อกกี้ยอดองครักษ์ที่เรา ตั้งชื่อมันไว้ เราจะลองใช้คำสั่งนี้ ซึ่งอันนี้มันเป็น คำสั่งเก่าตั้งแต่ตอนที่แบบ มันยังเป็น Project One เลยมั้ง มันยังไม่มีอยู่ใน mobile อ่ะ เราลองดูว่ามันจะตั้งได้ไหม ให้ชื่ออะไรดี อย่าตีหนู อ่ะ อ่าเห็นไหม เปลี่ยนเป็นอย่าตีหนูแล้ว ตรงนี้ก็จะน่าจะเปลี่ยนละ เห็นไหมชื่อเรียกอย่าตีหนูร่างจำแลงลากะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเกี่ยวกับพอบ ถ้า สงสัยอะไรยังไง พิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ส่วนวันนี้น่าจะประมาณนี้แหละน่าจะครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับพอบแหละ ยังไงฝากติดตามกูด้วยนะครับจะพยายามอัพคลิป ให้ได้ บ่อยๆนะ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย